ครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินด้วยครับเด้อ เมื่อกี้นะครับพ่อเลี้ยงไปส่งลูกสาวไปเรียนพิเศษเนาะครับเนาะ พ่อเลี้ยงถืกหลอกครับ ถืกหลอกจังไดมาเบิ่งครับ นี่พี่น้องนี่ เห็นว่านี่ ผมว่าสิไปซื้อ104ใส่ละแบงค์104พออยู่ใส่ละ นี่ครับ ผมว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่ใบนี้ใบเดียวนี่ นี่ครับ ได้หนึ่งตัวมักนี่ได้ใบเดียว บัตรนี้เด้อ บัตรนี้ เดี๋ยวชุดนี้ ชุดอีกชุดนี่ชุดนี้ ชุดนี้ครับนี่สามใบนี่ แม่ค้าบอกว่า หยิบเอาเลยล่ะนี่ แม่เอาให้ผู้ใดก็ไม่ไผเอาว่าสั่นว่า นี่ละรางวัลคักๆว่าสั่นว่าถือคักๆแม่หยิบให้ได้หลายคนแล้วถือหลายๆคนแล้วครับนี่ เขาเรียกเอานี่ครับ อันนี้ก็600แล้วครับนี่ อันนี้เป็น100เนาะครับเนาะ อันนี้ก็ใบละ200ครับสองใบ อันนี้ก็เอาอีกแล้วครับ อันนี้ นี่เด้อ อันนี้แม่ค้าก็หลอกพ่อเลี้ยงซื้ออีกแล้วครับ มึงมันสิหลอก มันสิถือของเพื่อนบ่ อีกชุดหนึ่งครับนี่ ชุด นี่ครับ จับแล้วจับอีก จับแล้วจับอีก แม่ค้าจับได้บ่เป็นผมจับได้ครับ บอกว่า เนี่ยเอาเลยหำเนี่ยมาคาเอาเลยนายนี่รางวัลไงหยิบ4 ล้านนั่นนะแม่เคยหยิบให้คนถือมาแล้ว เพื่อนก็เอาอีกครับพี่น้องโอ้ยจะเป็นปากหวานคักเนาะแม่ค้าแม่ นี่ครับมาเบิ่งอีกครับนี่57นี่ครับ57นี่ เอาอีกแล้วครับนี่ บอกว่านี่มักนายนี่ มันที่ออกตัวนี้ท่านว่าแม่แม่หยิบให้3 ล้านนี่ครับสับพากันอู้นายนายนายนี่เอานี่นี่เอาอีก เอา บัดนี้ แม่ค้าอีกเจ้าหนึ่งครับ แนมมาเห็นทะเบียนรถผม นี่ครับ แนมมาเห็นทะเบียนรถผม92นะครับเนาะเดี๋ยว นี่จักใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปด แปดใบครับเนี่ย บอกว่า โอ้ได้ทะเบียนรถคืองามแท้ มันที่ออกอีกเด้อนี่มาทันว่า ผมก็เอาอีกครับเนี่ย พี่น้อง ถูก เอาอีกเนี่ยป้าดว่ะคือโดนหลอกง่ายแท้ครับนี่ นี่อีก อันนี้อีกครับนี่04นี่ เอ้า104ผมมีก็เอา204ไปโหลดได้นี่ เลขงามเลขสวยบุ้ยคนเอาเลยนี่ ผมก็เอามาอีกครับนี่ อันนี้ 57 อีก นี่ นายเอาอีกใบหนึ่ง ว่าซั่นว่า เนี่ย ใบนี้เป็นตาหมานคือกันนี่ เห็นบ่นี่ เลขมันสวย ว่าซั่นว่า เอาเลยนี่ รางวัลที่ 1 แท้ๆ เนี่ยครับ โอ้ สรุปนะครับเนาะ พูดอะ พี่น้องว่า <laughs> จักบาทครับนี่ โดนหลอก ประมาณเกือบ 3,000 ได้ครับ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ด้วยครับเด้อ อย่าไปโดนหลอก ให้แม่ค้าลอตเตอรี่หลอกนะครับเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ